สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันนะคะกับหมอปุ้มแพทย์หญิงสิรนาถสุขภาพดีคุณมีได้ค่ะ วันนี้นะคะหมอจะมาพูดถึงโรคอ้วน เป็นโรคที่พบกันเยอะมากเลย ในสังคมยุคปัจจุบันนะคะ ไม่ได้แต่สังคมไทยนะ ประเทศที่พบโรคอ้วนมากที่สุดคือ ประเทศไหนไทยซิ อเมริกาค่ะ จากการ survey ของ National Health Survey นะคะ อเมริกานี่เป็นโรคอ้วน ประสบปัญหาโรคอ้วนเนี่ยอันดับหนึ่งของโลกเลยนะคะ ประชาชนเขา1 ใน 3 เป็นโรคอ้วน ไทยเราก็กำลังเดินตามติดๆ เป็นโรคอ้วนนะคะ งั้นเขาบอกว่าโรคอ้วนจะเกิดโรคอะไรตามมาคะคุณหมอ โอ้ list เป็นหางว่าวเลยค่ะ โรคอะไรตามมาคะที่หมอคิดได้นะคะ เบาหวาน ความดัน ไขมันสูง นี่เป็นโรคที่ตามมาจากโรคอ้วนนะคะอ่ะอะไรอีก stroke เส้นเลือดสมอง มีปัญหา เส้นเลือดหัวใจ อ่ะนี่ก็ตามมาจากโรคอ้วน อะไรอีกคะ ปอด เพราะว่าการขยายตัว คุณลองคิดถึงคนอ้วนอุดๆอ้วนเยอะๆอ่ะ ปอดอักเสบ ตับอักเสบอ่ะกระดูกรับน้ำหนักไม่ไหวหรอกค่ะ คุณลองอ้วนเนี่ยเขาบอกว่าแค่คุณอ้วนเพิ่มขึ้น1กิโลกระดูกรับน้ำหนักเป็นตันนะคะ ไม่ได้เป็นกิโลนะคะ กระดูกน้ำหนักเพิ่มขึ้น ข้อต่ออักเสบ กระดูกพรุน อะไรคะ มีบุตรยาก เดี๋ยวนี้มีบุตรยากกันเยอะ เพราะว่าไข่ตกไม่สม่ำเสมอ ฮอร์โมนคุณรวน นี่ไม่ใช่แค่นี่โรคอ้วนที่หมอพูดมานะคะ มะเร็งก็เพิ่มขึ้นจากโรคอ้วนค่ะ เขามีการศึกษาเลยว่าคุณเป็นโรคอ้วน มะเร็งต่างๆ list ขึ้นเป็นหางว่าวเลยค่ะ มะเร็งไม่ต้องพูดถึง มะเร็งเต้านม มะเร็งต่อมลูกหมาก มะเร็งลำไส้ มะเร็งกระเพาะ มะเร็ง เพิ่มขึ้นเยอะ คือมะเร็งแทบจะทุกชนิดเลยดีกว่า เพิ่มขึ้นจากโรคอ้วน ไม่ใช่แค่นั้นนะคะ ผื่นแพ้ผิวหนัง แพ้น้ำมูก โพรงไซนัส โอ้โห เยอะมากเลยค่ะ คือโรคที่ตามมาจากโรคอ้วนเนี่ยตรึม เอาอย่างนี้ดีกว่า ถ้าเปอร์เซ็นต์ fat ของคุณลดแค่ 1% เนี่ย คุณจะมีอายุยืนขึ้นได้อีก 2 ปีเลยนะ แต่คนเราชอบลดความอ้วนผิดวิธีนะ ไปลดมวลกล้ามเนื้อ เอางี้เอาให้เข้าใจก่อนบางคนบอกว่าไปลดน้ำหนักมาแล้วเนี่ย น้ำหนักไม่เห็นลดลงเลยหมอ เราต้องเข้าใจก่อนว่าเราลดน้ำหนักเนี่ยทำให้สุขภาพแข็งแรงเนี่ยเราลดสัดส่วนเราไม่ได้ลดที่น้ำหนัก เพราะจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องการลดมวล เราต้องการลดไขมัน เราไม่ต้องการลดกล้ามเนื้อ ตัวกล้ามเนื้อเนี่ยหนักมากกว่าไขมันเยอะนะคะ สมมุติแล้วคุณเอามวลไขมันมาวัดกับมวลกล้ามเนื้อในอัตราส่วนที่เท่ากันมวลเท่ากันเนี่ย กล้ามเนื้อจะหนักกว่าไขมัน7 เท่านะงั้นบางคนเนี่ยบอกไปออกกำลังกายไปทำอะไรมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย เอ้ยทำไมล่ะ เพราะว่ามวลไขมันมันเปลี่ยนไปเป็นมวลกล้ามเนื้อ น้ำหนักคุณก็ดูเหมือนว่าคุณไม่ได้ลดลงเลย น้ำหนักคุณไม่ได้ลดลงเลย เพราะมันเปลี่ยนจากไขมันมาเป็นกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อหนักกว่าไขมันในมวลที่เท่ากัน งั้นคุณต้องลดให้ถูกจุด คุณจะลดความอ้วนเนี่ยคือต้องลดที่แฟต งั้นคุณต้องรู้ก่อนว่าผู้หญิงกับผู้ชายก็ต่างกันอีก ผู้หญิงเปอร์เซ็นต์ body fat เนี่ยไม่ควรเกิน 30 ผู้ชายเปอร์เซ็นต์ body fat ไม่ควรเกิน 25 อ่ะว่าผู้ชายบอกว่าโหทำไมผู้หญิง body fat ได้มากกว่าล่ะไม่ยุติธรรมเลย ผู้หญิงได้อ้วนได้มากกว่าได้ยังไง ฮอร์โมนไม่เท่ากันค่ะ เอสโตรเจน โปรเจสเตอโรน ผู้หญิงมีการตกไข่ มีการเก็บไว้ให้ลูก มีการพัฒนาการฮอร์โมนการตกไข่ของเขา งั้นผู้หญิงจะมีฮอร์โมน fat สะสมในร่างกายมากกว่า ถ้าพวกที่ body fat ของผู้หญิงต่ำกว่าสัก 16-18% เนี่ยจะประจำเดือนไม่มาแล้ว งั้นคนบอกว่าอะแล้วโรคอ้วนดูว่ายังไงหรอว่าหนูเป็นโรคอ้วนหรือยัง ส่วนใหญ่เนี่ยคนจะรู้กันว่าแค่วัด BMI เคยได้ยินค่านี้ไหม BMI วัดว่าฉันเป็นโรคอ้วนหรือเปล่า จะเอากิโล เราเอาน้ำหนักเป็นกิโล หารด้วยความสูงเป็นเมตรกำลังสองเช่นฉันสูง 165 ก็ 1.65 ฉันหนักเท่านี้กิโล ก็เอาน้ำหนักเป็นกิโล หารว่าฉันน่ะ BMI เท่าไหร่ ถ้า BMI เกิน 25 บอกฉันเป็นโรคอ้วนแล้ว ไม่ดีแล้วนะ ต้องลดน้ำหนัก ซึ่งถามว่าค่านี้ มันชัวร์ไหม มันได้ชัดเจนไหม หมอบอกให้ว่ามันไม่ชัดเจนเลย มันไม่สามารถดูคนที่มันมีมวลกล้ามเนื้อที่มันมากไปหรือน้อยไปได้ ถ้ามวลกล้ามเนื้อมากไป เช่นนักกีฬาเนี่ย นักกีฬามวลกล้ามเนื้อเยอะๆเนี่ย เอาค่า BMI มาดูไม่ได้ หรือพวกคนที่มวลกล้ามเนื้อน้อยๆ คนชรา คนแก่ หรือคนที่แบบมวลกล้ามเนื้อน้อยเนี่ย เอาค่า BMI มาวัดไม่ได้ ต้องไปดูอีกค่าหนึ่ง ต้องไปดูอัตราส่วนของมวลกล้ามเนื้อกับไขมันเลยอะค่ะ คือ BMI เนี่ยเป็นค่าแบบ basic วัดง่ายๆ เอาน้ำหนักเป็นกิโลมาหารความสูงเป็นเมตรกำลังสองดูคร่าวๆว่าฉันอ้วนหรือยัง เกิน 25 ยัง เอาคิดกันง่ายๆ ประชาชนทั่วไปคิดได้ แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้อยู่เกณฑ์นั้น คุณแบบโหกล้ามเนื้อคุณน้อยเหลือเกิน กล้ามเนื้อคุณมากเหลือเกิน คุณจะมาวัด BMI ไม่ได้ ก็ต้องมาวัดอีกตัวหนึ่งค่ะ ชื่อว่า Bioelectrical Impedance ตัวนี้นะคะเป็นการส่งกระแสไฟฟ้าเป็นส่งสัญญาณไฟฟ้า เข้าไปวัดเปอร์เซ็นต์ของมวลกล้ามเนื้อกับมวลไขมันเลย ออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์เลยว่าคุณมีตัวมวลกล้ามเนื้อกับมวลไขมันเนี่ยเท่าไหร่ มันจะชัดเจนเลยว่าเอ้ยไขมันเท่านี้กล้ามเนื้อเท่านี้ พอคุณลดน้ำหนักไปเนี่ยมันลดที่ตัวไหนกันแน่ เราต้องการลดไขมันลดเปอร์เซ็นต์ไขมันไม่ใช่ลดเปอร์เซ็นต์กล้ามเนื้อใช่ไหมคะมันไม่ใช่มาวัดแบบ BMI BMI เราไม่รู้เลย เรามาวัดน้ำหนักองค์รวมไม่ได้ เพราะน้ำหนักองค์รวมนี่มีทั้งตัวน้ำตัวกระดูก ตัวไขมัน ตัวกล้ามเนื้อ เราต้องการลดเนี่ยลดโรคอ้วนเนี่ยคือลดตัวไขมัน ที่หมอบอกแล้วว่าลดไขมันได้แค่ 1% คุณอายุยืนเพิ่มขึ้น 2 ปี เราต้องการลดให้มันตรงจุดคือลดสัดส่วน ไม่ต้องการลดตัวน้ำหนักเปลี่ยนให้มันเป็นกล้ามเนื้อซะ งั้นเราต้องไปวัดเครื่องอันนั้น นั่นคือละเอียดที่สุด เป็นการใส่กระแสไฟฟ้าเข้าไป หรือเดี๋ยวนี้เขาก็มีเป็นตัวเป็นวัดเหมือนกับสแกนตัว body อะค่ะ ดูเลยว่า muscle คุณเท่าไหร่ body fat คุณเท่าไหร่ อันนั้นจะรู้รายละเอียด ที่ทำให้ body fat คุณน้อยลง เราก็ต้องมาหาวิธีว่าจะทำยังไงใช่ไหมที่จะทำให้กล้ามเนื้อยังปกติอยู่ แต่ตัวไขมันเนี่ยมันลดลงลดลงลดลง ก็คือการลดน้ำหนักที่ถูกวิธีนั่นเอง ก็คือที่ให้หมอแนะนำเลยนะคะ คือทำ IF IF ให้ถูกวิธีก็คือช่วงนั้นอะเอาไตรกลีเซอไรด์มาเผาก็คือไขมันลดลง แต่กินอาหารให้ถูกต้องคือกินอาหารที่เน้นโปรตีนให้ถูกต้อง โปรตีนที่ได้ก็คือโปรตีนจากพืชโอเมก้า 3 ลดแป้งขัดขาวก็คือเหมือนที่หมอเน้นทุกคลิปเลย 1. นอนให้เพียงพอมาปฏิบัติกันเลยตั้งแต่ตื่นเช้ามาดื่มน้ำสะอาดให้เพียงพอมวลกล้ามเนื้อเกี่ยวกับน้ำด้วยนะคะ ทุกอวัยวะของเรากล้ามเนื้อมีน้ำสัก 80% นะ ดื่มน้ำสะอาดให้เพียงพอขอเป็นน้ำเปล่าไม่ต้องเป็นน้ำอัดลมนอนพักผ่อนซ่อมแซมสร้างมวลกล้ามเนื้อช่วงเวลาที่ควรจะนอนเขามีการศึกษาว่าถ้านอนน้อยกว่าวันละ6ชั่วโมงนะคะฮอร์โมนการ control อะหิวจะเพิ่มขึ้นความอยากอาหารจะเพิ่มขึ้นการ burning fat จะน้อยลง งั้นคนที่อยากจะลดน้ำหนักขอ2จุดในการนอนคือนอนให้เกินวันละ6ชั่วโมงและนอนไม่ late คือนอนในเวลาที่สมควรนอนคือไอ้สตาร์ท3ทุ่มกว่าๆ4ทุ่มควรนอนละอันนี้ค่ะการ control metabolism ในร่างกายจะดีมากจะเผาผลาญ fat ได้ดีฮอร์โมนอิ่มเลปตินจะออกมาทำงานได้ดีเลปตินเป็นฮอร์โมนที่หลั่งจาก adipose tissue ก็คือฮอร์โมนจาก fat จากไขมันจะหลั่งทำงานได้ดีเลยอันนี้เป็นข้อที่2ที่จะช่วยทำให้ลดน้ำหนักได้ดีลดความอ้วนได้ดีข้อที่3คือออกกำลังกายค่ะออกกำลังกายเบาๆไม่ต้องออกหนัก ไม่ต้องออกจนมวลกล้ามเนื้อเสียเขาบอกว่าออกและเน้น weight training สร้างมวลกล้ามเนื้ออย่าออกหนักมากออกแบบสม่ำเสมอออกเรื่อยๆออกไป อาทิตย์หนึ่งออกสัก3วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อาจจะสัก20นาทีต่อครั้ง ครึ่งชั่วโมงต่อครั้งแล้วแต่ ออกสม่ำเสมอแล้วก็งดแป้งขัดขาวงดน้ำตาลงดไขมันทรานกินอาหารที่มีประโยชน์พืชผักใบเขียวกินเยอะๆเพราะมันจะได้ช่วยในการดูดซึมอาหารที่เรากินเข้าไปพวกนี้ค่ะมันเป็นอาหารของแบคทีเรียดีๆที่หมอเคยพูดมาหลายคลิปแล้วเรากินอาหารพวกพืชผักใบเขียวเยอะๆสารพวกนี้มันมีไนตริกออกไซด์กระตุ้นให้หลอดเลือดคลายตัวต่างๆดีหมดคือพวกนี้มันทำให้การสะสม fat ของเราน้อยลงลดการดื่มแอลกอฮอล์ อันนี้สำคัญแอลกอฮอล์ทำให้เกิดไขมันพอกตับเรื่องน้ำตาลนี่อย่าลืม high fructose corn syrup นะคะไม่ใช่เลี่ยงแต่น้ำตาลไปกินขนมกรุบกรอบตามร้านสะดวกซื้อนะคะอันนั้น high fructose corn syrup เลยเน้นลดไขมันก่อนแล้วเดี๋ยวมันจะเกิดกล้ามเนื้อมาเองโดยที่เรามา weight training เป็นการลดน้ำหนักที่ถูกวิธีไม่ใช่ไปลดกล้ามเนื้อแล้วเราก็ไปวัดเครื่อง InBody อะค่ะไปเช็คดูหรือจะทำ BMI ก็ต้องเราอยู่ในเกณฑ์ที่ถือว่า ง่ายๆเป็นใช้วัด BMI ง่ายๆเป็นการสแกนดูง่ายๆถ้าเราไม่ได้เป็นคนที่กล้ามเนื้อน้อยไปหรือกล้ามเนื้อมากไปแล้วก็ใช้เป็นการวัด BMI ง่ายๆก็ได้นะคะแล้วก็อยากให้เพื่อนๆระวังการใช้ยาต่างๆด้วยนะคะเพราะยาต่างๆนี้ก็มีผล เช่นยาคุมกำเนิดก็บางครั้งก็กระตุ้นความอยากอาหารมากด้วยแล้วถ้าเพื่อนๆบอกว่าทำทุกอย่างแล้วเนี่ยลดไขมันไม่ได้เลยเนี่ยก็อยากจะให้มาพบแพทย์ด้วยเพราะบางคนเนี่ยเป็นโรคที่มีปัญหาจริงๆแต่ที่หมอเจอก็จะมีส่วนน้อยค่ะที่เกิดจากความผิดปกติของฮอร์โมนเขาจริงๆ hypo hyper ไทรอยด์ต่อมไทรอยด์ต่อม pituitary ต่อม adrenal gland คุณมีเนื้องอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอมารักษาที่จุดๆนั้น ปกติเลยระบบไขมัน fat body fat ของเขาปกติเลยเพราะว่าระบบเผาผลาญก็ผิดปกติมาตลอดก็ได้แต่กลุ่มใหญ่ๆเลยเนี่ยที่ไปโทษว่าเฮ้ยกรรมพันธุ์ฉันเป็นกรรมพันธุ์พ่อแม่ฉันก็อ้วนอ้วนอ้วนแท้จริงมันไม่ได้กรรมพันธุ์จริงค่ะเป็นกรรมพันธุ์การกินเห็นพ่อแม่กินโดนัทมาตลอดชานมไข่มุกมาพ่อแม่ไปไหนก็พาลูกไปเฮ้ยซื้อโดนัทชานมไข่มุกติดกันค่ะเป็นกรรมพันธุ์การกินก็ลองเปลี่ยนพฤติกรรมพวกนี้ค่ะงดน้ำตาลงดแป้งขัดขาวออกกำลังกายมีความอยากเครียดยิ้มไว้สดชื่นไว้นอนปรับเวลาการนอนและเปลี่ยนลดอย่าไปแบบโอ้ยฉันอดอาหารคำว่า IF ต่างกับอดอาหารนะคะไปฟังคลิป IF ของหมอคือเว้นช่วงการกินแต่ตอนกินแล้วคุณกินที่มีคุณภาพกินให้ได้สารอาหารครบได้มีคุณภาพแต่ช่วงเว้นเว้นจริงๆไม่กระตุ้นอินซูลินเลยต่างกับฉันกินให้ได้แคลอรี่วันหนึ่งเท่านี้ 1,500 แต่กินกระจิบกระจิบกินบ่อยๆกินบ่อยๆกระตุ้นอินซูลินตลอดเวลาอดอาหารให้ได้วันหนึ่งเท่านี้ไม่ได้เลยค่ะอย่างนั้นเสียมวลกล้ามเนื้อคนละเรื่องกับ IF นะคะ อยากจะให้เพื่อนๆทุกคนแข็งแรงห่างไกลโรคอ้วนนะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สังคมเราไกลกับโรคอ้วนเพราะว่าโรคอ้วนเนี่ยมันเป็นบ่อเกิดของทุกโรคที่หมอพูดมาตั้งแต่ต้นคลิปยาวเป็นหางว่าวเลยก็ให้ทุกคนเริ่มดูแล ลดไขมันได้ 1% อายุคุณยืนขึ้นถึง2ปีเลยนะคะ ก็ฝากติดตามหมอได้นะคะทางแฟนเพจหมอปุ้มแพทย์หญิงสิรนาถสุขภาพดีคุณมีได้ค่ะ